โอ้โห ดอกไม้ราตรีของน้าเล็กวันนี้นะก็เป็นดอกหมากผู้หมากเมียแต่มีนี่เจ้าของมานอนเฝ้าอยู่โหน่ารักจ้ะ <laughs> โอ้ยเป็นไงจ๊ะ นอนหลับสบายไหมอากาศดีไหม แหมเพลินใช่นะ
ช่องจิตในสารพี ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับวันนี้ ดอกไม้ยามราตรีของน้าเล็กนะพามาชมดอกไม้ยามราตรีก็เป็นดอกหมากผู้หมากเมียแต่ก่อนที่จะไปชมก็แวะทักทายเจ้าแหมกิ้งก่าตัวนี้หน่อยนะก็ แหมมีที่นอนสบายๆเลย นะ บนก้านใบของเจ้าหมากผู้หมากเมียนะ เขาก็น่ารักฮะนะ ก็เป็นธรรมชาติที่น่ารักที่อยู่กับเรานะ นี่แหละเวลานอนของกิ้งก่าก็จะนอนตามกิ่งไม้อย่างนี้แหละฮะนะยามค่ำคืน นะ เราก็ไม่ว่ากันฮะปล่อยให้เขาสบายๆไป เนี่ยฮะ ก็คล้ายๆกับพวกดอกวาสนาดอกหมากอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ว่า น้าเล็กลองดมดูแล้วไม่มีกลิ่นฮะ <laughs> ก็พิสูจน์แล้วมันไม่มีกลิ่นนะ ไม่รู้ว่าเราเป็น หวัดหรือเปล่านะก็นิดๆหน่อยๆนะไม่ได้อะไรมากมายนะ ดอกเขาสวยนะครับเนี่ย เป็นช่อเหมือนช่อกระจะคล้ายๆอย่างนั้น นะพุ่งขึ้นบน นะ แต่ถ้าเป็นพวกดอกวาสนามันก็จะห้อยลงนะเพราะมันหนัก อันนี้มันไม่ได้ใหญ่มากนะ แต่ก็สวยงามฮะนะ เนี่ยดอกไม้สวยๆนะ คือถือว่าเป็นดอกไม้ที่หาดูกันได้ยากนะบางที หลายคนเลี้ยงมาหลายปีแล้วก็ยังไม่เคยเห็นดอกนะ คือไม้พวกนี้เวลามันออกดอกเนี่ยปลายมันอาจจะด้วนนะ บางคนบอกว่าออกดอกแล้วจะตาย มันผมว่ามันไม่ตายหรอกแต่ถ้าปลายมันด้วนมันก็จะ แตกแบบ กิ่งออกใหม่อะนะ กิ่งเดิมอาจจะด้วนไปนะ ยอดเดิมอาจจะด้วนไปแล้วก็ทำให้เกิดกิ่งใหม่ นี่แหละต้น หมากผู้หมากเมียนะ ที่ชื่อว่าเพชรพวงทองนะก็เป็นไม้มงคลนะ ก็หวังว่า ไม้มงคลเวลามันออกดอกแล้วเราจะถูกหวย <laughs> ก็ รอลุ้นกันไปฮะนะก็เป็นความเชื่อของคนเรานะแต่ว่าก็มีความสุขกับมันนะ นี่แหละฮะ วันนี้เก็บมาฝากกันหวังว่าจะถูกอกถูกใจสำหรับคนที่ชอบดอกไม้อย่างนี้นะคือปกติดอกไม้ชนิดนี้พวกตระกูลสีขาวๆเนี่ย บานยามค่ำคืนมันจะหอมเพื่อเรียกแมลงนะที่บินในยามค่ำคืนมาผสมเกสรนะ แล้วก็จะได้ขยายพันธุ์กันต่อไป อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้น้าเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมช่องจิตในสารพีชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันนะผมสวัสดีครับ หลับให้สบายนะครับ